เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Speed Drifter ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาสักทีนะครับผมซึ่งรอบนี้เป็นรถคลาส A ที่เรียกได้ว่าโคตรสุดยอดเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบใช้ได้ยันลูกบวชนะในจีนตอนนี้ก็ยังนิยมใช้กันอยู่ก็ยังเป็นคันที่ดีมากๆในประเทศจีนเนาะซึ่งในจีนเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตไปไกลกว่าไทยเรามากๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้คันนี้มันก็ยังนิยมอยู่นะครับผมดังนั้นบอกเลยว่าคันนี้ถ้าเราได้มาเนี่ยก็ยังใช้ได้ยาวๆเลยแทบจะยาวๆต่อให้มีรถมาอีก ห้าหก คันคันนี้ก็ยังดีอยู่เออต้องพูดแบบนี้เลยนะทุกคนและก็ใน meta เนี่ยก็เป็นคันที่เรียกได้ว่าดีอันดับต้นๆเลยถ้าเป็นในไทยเราตอนนี้ก็คือที่หนึ่งแน่นอนนะเป็นที่หนึ่งในไทยและเป็นคันที่แบบไม่ใช่ที่หนึ่งมาแค่ชั่วคราวเหมือนคันก่อนๆเนาะเออเป็นคันที่อันดับหนึ่งในไทยที่ใช้ได้ยันลูกบวชนะครับเออต้องย้ำคันนี้ว่าใช้ได้ยันลูกบวชได้นอนนะสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าคือคันนี้เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันจะไม่ได้เข้ามาในเวิร์กช็อปนะทุกคนมันจะมาในการสุ่มแบบอ่าเขาเรียกเป็นกงล้อนะครับผมนี่เลยนะใน gift pack อ่าต้องเรียกว่า gift pack นะครับซึ่งชื่อของคันนี้ก็คือ Twin Ares นั่นเองนะครับผมนี่คันนี้อ้าวเดี๋ยวมันใส่ชุดอันนี้มันไม่เห็นรถแล้วทุกคนเออไม่เป็นไรเดี๋ยวสุ่มได้ก็เห็นเองนั่นแหละนะฮะก็เอาเป็นว่าคันนี้มันคือคันที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้และดีมากๆด้วยใช้ได้ยาวๆเน้นว่าใช้ได้ยาวมากๆนะครับแต่แน่นอนว่าราคาก็ต้องมาดูนะว่ามันจะแพงหรือเปล่านะสำหรับคันนี้โอเคตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สองหมื่นหกพันหกร้อย เพชรนะฮะเดี๋ยวมาดูนะว่าผมจะหมดไปกี่บาทถึงจะได้เจ้า Twin Ares แบบถาวรมานะทุกคนเห็นบางคนบอกว่าน่าจะใช้เป็นหมื่นเพชรเลยนะอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะในวันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะฮะเราต้องใช้ตั๋วอันนี้นะผมจะซื้ออุ้ยห้าสิบชิ้นแค่สี่ร้อยสิบสี่เพชรเองทุกคน เออก็ถูกอยู่นะผมว่าเนี่ยเออราคาพิเศษสามร้อยเก้าด้วยทุกคนอันนี้ผมมีส่วนอ๋อคูปอง <laughs> ผมมีคูปองส่วนลดนี่หว่าโอเคก็นะได้ส่วนลดลงมาอีกนะครับผมไปเลยครับยาวๆมันมีสคริปต์ให้ไหมเนี่ยมันมีก็ไม่เป็นไรโอเคได้แหวนมาครับทุกคนกดใช้ทันทีไปเลยอ่าคืออันนี้เนี่ยการสุ่มกงล้อแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือตรงที่นอกจากรถที่เราจะได้แล้วเนี่ยเรายังได้แฟชั่นมาใช้ด้วยนะครับผมเออมันก็ดีไปอีกแบบเนาะอ่าได้รองเท้าแล้วโอเคได้แล้วทุกคน Twin Ares แบบหนึ่งวัน <laughs> โอเคฮะแต่ว่าเป้าหมายของเราคือถาวรนะฮะจัดไปอีกสิครับผมอีกห้าสิบนะฮะก็เป็นเท่าไหร่แปดร้อยแล้วนะทุกคนแปดร้อยเพชรแล้วนะครับโอเควิได้สามวันมาใช้แล้วอ่ะ คือถ้าใครไม่ได้มีงบเยอะนะทุกคนก็อ่าเราสามารถมาสุ่มเพื่อเอาหนึ่งวันสองวันเนี่ยไปทดสอบไปลองเล่นก่อนก็ได้เนาะว่ามันโอเคกับเราไหมนะครับอันนี้ห้าสิบที่สามนะครับผมและห้าสิบที่สี่นะฮะก็ตีไปเป็น หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย เพชรแล้วนะครับผม โอเคได้คาถามายังไม่พอฮะอันนี้เป็นอ๋อเท่าไหร่วะผมไม่นับเลยทุกคนเดี๋ยวเราดูจำนวนเพชรที่หายไปก่อนแล้วกันเนาะมันจะได้ดูง่ายๆเปิดไปเรื่อยๆครับคือเพชรเหลือครับน้องๆ <laughs> คือเติมมาเยอะครับน้องๆเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะเพชรเหลือหรือเหลือยังไงก็ได้ถาวรนะวันนี้ต้องได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะคันนี้ไม่มีไม่ได้นะ นะครับคันนี้ไม่มีไม่ได้อืมบอกเลยเพราะมันคุ้มมากนอกจากได้มาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่แป๊บเดียวเลยแบบคันใหม่มาก็ต้องเปลี่ยนคันใหม่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะทุกคนมันได้มาแล้วเราสามารถใช้ได้แบบอีกตั้งหลายซีซั่นบอกเลยว่าใช้ได้อีกหลายซีซั่นนะคันนี้ยังยืนยันคำคำเดิมนะทุกคนว่าใช้ได้ยาวมากๆคือโคตรคุ้มอ่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าโคตรคุ้มนะกับเพชรที่เสียไปแต่ว่าก็แน่นอนแหละว่ามันก็ต้องนะ ก็ต้องมี ตังเปนิดนึงนะทุกคน <laughs> เออใครไม่มีตังเปก็อย่างที่บอกมาสุ่มเอาไม่กี่วันก็ได้นะโอเคโอ้โหแฟชั่นครบเซตอีกแล้วครับผมไม่มีดวงได้ก่อนเลยไอ้กงล้อแบบนี้มาทีไรผมจะไม่มีดวงแบบได้ถาวรก่อนที่แฟชั่นจะครบนะทุกคนคือแฟชั่นมันต้องครบก่อนอ่ะถึงจะได้รถ <laughs> เหมือนมันเป็น step มันไปแล้วอ่ะทุกคนลองสุดท้ายนะทุกคนใช้สองร้อยสี่สิบคูปองเลยนะเออก็ถือว่าเยอะมากอยู่นะก็เยอะใช้ได้อยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่คูปอง S ด้วยไง ใช้เพชรซื้อนะทุกคนไม่ได้ใช้คูปอง S ซื้อนะโอ้โหเพชรเหลือหมื่นเก้านะทุกคนอันนี้สามสิบวันนั่นไง <laughs> คำแห้งมากเลยครับตอนนี้ได้เป็นคันสุดท้ายจนได้นะสามร้อยหกสิบคูปองนะทุกคน โอ้ my god ต้องซื้อโอ้โหเจ็ดรอบอ่ะเนี่ย เจ็ดแปดรอบอ่ะเออ เนี่ยฮะทุกคนสี่ร้อยเพชรเจ็ดแปดรอบก็หลายพันเพชรอยู่นะถ้าใครมาเจอแบบผมนี่เรียกได้ว่าเอ่อไปฟอกไตได้เลยฮะ <laughs> เออหยอกเล่นหยอกเล่นโอเคแต่ไม่เป็นไรผมมีเพชรเหลือเฟือผมมีเพชรเหลือเฟือได้อยู่เรียบร้อยครับสามร้อยหกสิบสุดท้ายมาฮะ อ่าเป็นไงแจ่มครับบอกเลยกดแชร์เลยครับนี่โอ้โหโคตรสวยอันนี้เป็น skin มาทุกคนซึ่ง skin เนี่ยมันมีขายเช่นกันนะเดี๋ยวผมพาไปซื้อในร้านค้านะตอนนี้ขอแชร์ก่อนนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้นะนอกจากรถที่เราได้มาแล้วเนี่ยมันยังมี skin มาให้ด้วยนะทุกคนเออเสียเงินอย่างเดียวตรงนั้นไม่พอนะเราต้องมาซื้อ skin เพิ่มอีกนะเพราะว่า skin มันเนี่ยเท่โคตรเท่บอกเลยเป็น skin ที่เท่ที่สุดเท่าที่เคยมีรถมาแล้วอันนี้ตามความรู้สึกส่วนตัวผมนะเพราะว่ามันเปลี่ยนสีได้ทุกคนดูฮะนี่ฮะสีดำครับตอนนี้มันเป็นสีดำนะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งมันจะเปลี่ยนสีครับนี่ฮะเป็นสีขาวเห็นไหมคือมันมีมันไม่ใช่ได้มีแค่สีดำนะทุกคนมันมีหลายสีมากเออเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่าแล้วกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ เพชรนะฮะก็ถือว่าไม่ได้แพงมากเนาะก็พอได้อยู่นะทุกคนก็พอได้อยู่ โอเคผมจัดไปเลยนี่ไงฮะเนี่ยฮะสีม่วงก็มาเห็นปะ บอกแล้วมันมีหลายสีเหมือนมันเหมือนสีรุ้งอะทุกคน <laughs> มันเหมือนสีรุ้งอะเออน่าทุกคนจากทีแรกนะครับผม สองหมื่นหกพันหกร้อย เพชรเนาะตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เพชรนะก็ตีไปเลย หนึ่งหมื่น กว่าเพชรนะครับอืมต้องหมดไปประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าเพชรนะฮะ หนึ่งหมื่น กว่าที่ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตีไปประมาณนี้แหละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะไม่เกินนี้นะทุกคนเออก็ถือว่ายังไงดีมันก็หมดเยอะนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเทียบกับที่เราสามารถใช้คันนี้ได้ยาวๆเนี่ยทุกคนมันก็น่าจะคุ้มอยู่นะสำหรับผมนะและนอกจากรถนะฮะผมก็มันมีแฟชั่นเพิ่มเติมมาด้วยนะช่วงนี้อ่าอย่างเช่นแฟชั่นของลูกเนี่ยชุดกระต่ายเซตกระต่ายคือจริงๆมันก่อนหน้านี้มันก็มีแหละแต่ว่ามันหมดเขตไปแล้วเป็นของพ่อกับแม่เนาะแต่ว่าถ้าเราอยากซื้อให้ลูกนะฮะเราก็สามารถซื้อได้นะตอนนี้มันเหลือแค่สองวันนะฮะสำหรับแฟชั่นเซตกระต่ายเซตนี้นะครับผมโอเคครับแล้วก็ตอนนี้นะทุกคนใน Relax Zone เนี่ยเออมันก็อัปเดตโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะครับมันเป็น พี เค นะโหมด พี เค เนี่ยฮะทุกคนเราสามารถไปต่อยกับคนในนี้ได้นะทุกคนเห็นไหมมันจะมีหลอดเลือดเนาะแล้วเราก็จะมีหมัดนะครับผมหรือว่าเราจะเลือกใช้เป็นกระทะตรงนี้ก็ได้อ่าแล้วก็ใช้เป็นค้อนหมูนะครับอันนี้ค้อนหมูซึ่งไอ้พวกเนี้ยเราสามารถไปซื้อได้ในร้านค้านะทุกคนมันจะใช้คูปอง S ในการซื้อเนาะเราเราสามารถเอามาตีกับเพื่อนในนี้ได้นะเนี่ยเห็นไหมต่อยครับผมนี่แหละนี่แหละนี่ <laughs> หมัดรัวครับผมนี่ฮะนี่ฮะ โจโจ้ก็มาฮะจังหวะนี้เอ้ยไม่ใช่โจโจ้ลูฟี่ฮะหมัดหมัดลูฟี่หมัดยางยืดครับผมนี่นี่ <laughs> นะก็ลองมาเล่นกันได้นะคือก็เฮฮาเฮฮานะมันเป็นแค่แบบมินิเกมเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับอ่า Relax Zone ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็มีอีกหลายอย่างอยู่นะยังไงก็เข้ามาดูกันได้นะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเอามาลองขับกันสักรอบสองรอบหน่อยแล้วกันเนาะอันนี้ผมยังจะไม่ได้รีวิวรถแบบเต็มๆนะทุกคนถ้าจะเป็นรีวิวแบบเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำคลิปต่อไปแล้วกันเนาะไปตอนนี้ขับก่อนนะครับอ่าเพราะว่าถามว่าทำไมยังไม่รีวิวตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวแล้วนะทุกคน <laughs> คลิปนี้มาสุ่มแล้วก็มาลองรถสักนิดหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะทำเป็นคลิปรีวิวให้ดูนะฮะ โอเคไปยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวอยากรู้ว่าความเร็วคันนี้เท่าไหร่มันเป็นยังไงบ้างรอติดตามในคลิปต่อไปเลยนะครับวันนี้มาลองก่อนนะโอ้โห คือแบบสีในโตก็เท่แล้วอ่ะทุกคน <laughs> เห็นปะโอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ คือคันนี้มันน่าจะเร็วมากๆอันนี้ผมยังไม่ได้อัพรถนะย้ำว่าผมยังไม่ได้อัพรถเลยนะครับผม มาไปครับ โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรฮะ ทางลัดไม่เข้าทางลัดไม่เข้าแต่ยังไงครับ คือผมบอกเลยความรู้สึกที่ผมเล่นตอนนี้นะขนาดยังไม่อัพรถนะทุกคนเหมือนอัพไปแล้วอ่ะเออ เหมือนรถคันอื่นที่อัพไปแล้วนะ คือมันขับดีมากอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดลงหรือยังไงเลยนะนี่ขนาดยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะเนี่ย ครับถ้าอัพจะขนาดไหนนะไม่อยากจะคิดเลยนะทุกคน โอเค เรื่องความเท่นี่ไม่ต้องบอกฮะเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆบอกเลยว่าไม่เบื่อเอาเห็นเขาพลาดก็พลาดตามเนาะจากอีอย่างได้ดิ ไป อ่า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม ปาดหน้านะครับพลาดเหรอครับ ปาดไปโอ้โอ้โอ้จะชนอหย่างกันเนาะนี่โอเคครับผมเรียบร้อย <laughs> เออเนี่ยขนาดยังไม่ได้อัพรถผมยังรู้สึกว่ามันแบบแทบจะไม่ได้ต่างกับคลาส A คันอื่นที่อัพรถเต็มไปแล้วอ่ะทุกคนเออดีมากๆเลยนะเอาละครับผมวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะทุกคนคือผมอาจจะไม่ได้รีวิวเต็มตัวให้ดูนะเพราะว่ามาแค่เปิดกาชาให้ดูเฉยๆนะทุกคนแล้วก็ไปเล่นให้ดูนิดนึงนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปทำรีวิวกันนะว่าอ่าผมอัพสายไหนยังไงบ้างนะอัพเต็มแล้วก็เดี๋ยวไป test ความเร็ว ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงไปเล่นสัก สองสาม รอบเนาะคลิปต่อไปคลิปรีวิวนะครับผมโอเควันนี้ก็มาให้ดูนะเป็นการตัดสินใจแล้วกันให้น้องๆดูเพื่อตัดสินใจว่าถ้าจะใช้เพชรซื้อเนี่ยมันจะหมดประมาณกี่เพชรนะครับของผมเนี่ยประมาณ หมื่น กว่าเพชรเลยนะเออ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณนี้ใครจะจัดก็เตรียมเงินไว้เลยนะครับผมลองคำนวณกันดีๆนะครับผมแล้วก็เออมันมี skin ด้วยอย่าลืมไปซื้อ skin ด้วยเพื่อความสวยงามนะทุกคนถ้าไม่มี skin เนี่ยก็ผมว่าไม่สวยถ้าไม่มี skin ไม่สวยเลยต้องมี skin เท่านั้นนะฮะนี่ป้ายยาป้ายยา <laughs> แอบป้ายยานิดนึงนะทุกคนโอเคครับผมมาวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนและอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจ Lucky Shishi ด้วยนะเพราะว่าอ่าเวลาผม stream เนาะจะได้เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมไปแล้ว
บายบาย